มาดูข้อที่หกนะคะกราฟต่อไปนี้แสดงความสามารถในการในการละลายนะ ในการละลายนะคะ ของสาร P และ Q นะคะในน้ำหนึ่งร้อยกรัมณอุณหภูมิที่ต่างกันนะคะณอุณหภูมิที่ต่างกัน นะคะปริมาณน้ำนี่เท่ากันนะคะปริมาณน้ำคือร้อยกรัมคู่เลยนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยนะคะแตกต่างกันไปนะคะดูซิว่าเขาเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะเวลาที่สาร P เนี่ยนะคะลงไปทำละลายในน้ำร้อยกรัมกับสาร Q ที่ไปทำละลายในน้ำหนึ่งร้อยกรัมนะคะที่อุณหภูมินะคะที่แตกต่างกันนะคะตั้งแต่สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนั่นแหละนะคะ ถามว่ามันใครทำละลายอะไรได้มากกว่ากันนะคะ มาดูคำถามข้อที่หนึ่ง ถามว่าที่อุณหภูมิใด ความสามารถในการละลายของสารทั้งสองชนิดเนี่ยมันเท่ากัน และละลายได้กี่กรัมคำว่าเท่ากันค่ะนักเรียนคำว่าเท่ากันก็คือเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะละลายได้เท่ากันค่ะ นะคะความสามารถในการละลายได้เท่ากันค่ะ แล้วถามว่าละลายได้กี่กรัมนักเรียนจะต้องไปดูที่แกน y นะคะจะต้องไปดูที่แกน y เพราะว่าถามว่าละลายได้กี่กรัมเพราะฉะนั้นแกน y เนี่ยหมายถึงความสามารถในการละลายน้ำนะคะนั่นก็คือกึ่งกลางระหว่างสามสิบกับสี่สิบตรงนี้นะคะ มันก็คือสามสิบห้า นะคะ อ่าสามสิบห้ากรัมนั่นเองนะคะสามสิบห้ากรัมนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองบอกว่าที่อุณหภูมิยี่สิบองศาเซลเซียสนะคะสารละลายใดนะคะ ละลายสารใดละลายน้ำได้มากกว่า ที่ยี่สิบองศาเราก็ดูสิคะยี่สิบองศาแล้วก็คือดูที่แกน x ก่อนนะคะยี่สิบองศาอยู่ตรงนี้ค่ะ ถามว่าเส้นสองเส้นนี้นะคะเส้นไหนที่มันละลายน้ำได้มากกว่า นะคะก็คือเส้นไหนมันอยู่สูงกว่านั่นเองนะคะถ้าดู ถ้าตามไม่เหลเนาะนักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อมันคือสาร Q นะคะเราก็ตอบสาร Q แค่นี้เลยนะคะแล้วก็ตอบสาร Q ต่อไปนะคะข้อที่สามเมื่ออุณหภูมิห้าสิบองศาเซลเซียสสารใดละลายน้ำได้มากกว่าเราก็ไปดูที่อุณหภูมิอุณหภูมิต้องดูที่แกน x นะคะนี่ห้าสิบตรงนี้นะคะแล้วดูซิว่าสารใดละลายน้ำได้มากกว่านะคะเราก็ดูว่าเส้นไหนเนี่ยนะคะที่มันอยู่สูงกว่าถ้าตาไม่เหล่ก็จะเห็นว่าเส้น P มัน สูงกว่านะคะ เส้นของสาร P เพราะฉะนั้นก็คือที่องศาห้าสิบองศาเซลเซียสเนี่ยนะคะสาร P มันละลายน้ำได้มากกว่านั่นเอง ข้อสุดท้ายถามว่าจงบรรยายเปรียบเทียบความสามารถนะคะในการละลายของสาร P และสาร Q ในน้ำหนึ่งร้อย กรัมนะคะณอุณหภูมิต่างๆกันนะคะถ้าจะอธิบายนะคะนักเรียนควรจะอธิบายอย่างเป็นทางการหน่อยนะนะคะบางคนอธิบายมาแบบว่า เอ่อทั้งสาร P และสาร Q ค่อยๆสูงขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ มันมีอยู่สองสารด้วยกันเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาคงอยากจะให้เราเปรียบเทียบ นะคะเขาคงอยากให้เราเปรียบเทียบแน่นอนว่ามันมันก็สูงขึ้นทั้งคู่นั่นแหละนะคะแต่ถ้าเราตอบว่าสาร P และสาร Q สูงขึ้น ไม่น่าจะได้คะแนนนะคะถ้ามีสองสารแบบนี้ นะคะมีสองเส้นแบบนี้เขาน่าจะให้เราเปรียบเทียบทีนี้การเปรียบเทียบเนี่ยนะคะเราก็ต้องเปรียบเทียบเป็นช่วงของมัน ว่าช่วงไหนใครเยอะกว่าช่วงไหนเท่ากันช่วงไหนใครเยอะกว่าช่วงไหนใครน้อยกว่านะซึ่งตรงเนี้ยครูจะแบ่งเป็นสามช่วงด้วยกันคือช่วงที่น้อยกว่าสามสิบถูกไหมเพราะตอนที่สามสิบองศาพอดีเนี่ยมันเท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้นครูก็จะ ทำเป็นสามช่วงคือช่วงที่หนึ่งนะคะก็คือช่วงที่ เส้นเส้น Q มันละลายได้มากกว่า ช่วงที่สองก็คือ ช่วงที่สองสารเนี้ยมันเท่ากันมันทำละลายได้เท่ากัน และช่วงที่สามก็คือช่วงที่สาร P เนี่ยมันแซงขึ้นไป นะคะเพราะฉะนั้นครูจะอธิบายแบบนี้นะคะถึงจะได้คะแนนนะก็จะบอกว่า เมื่อนะคะเมื่อ อุณหภูมินะคะเมื่ออุณหภูมิ อุณหภูมินะคะ ต่ำ กว่า สามสิบองศาเซลเซียสนะคะเมื่ออุณหภูมิต่ำกว่าสามสิบองศาเซลเซียสเนี่ย สาร Q นะคะ ละลายน้ำได้มากกว่านะคะละลายน้ำ ได้มากกว่า อันนี้คือช่วงแรกนะต่อไปเมื่อนะคะเราก็บอกว่าเมื่ออุณหภูมิ นะคะสามสิบองศาเซลเซียสพอดีเป๊ะเลยนะคะเมื่ออุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ สารทั้งสอง ละลายน้ำได้เท่ากันค่ะ ละลายน้ำ ได้เท่ากันค่ะนี่ ต่อไปนะคะช่วงสุดท้ายก็คือช่วงที่สามที่ครูบอกไว้นะคะก็คือ ช่วงหลังจากช่วงที่อุณหภูมิมากกว่าสามสิบองศาขึ้นไปนะคะเราก็บอกว่าเมื่อ อุณหภูมินะคะ มากมากกว่าหรือสูงกว่าก็ได้ใช้คำว่าสูงกว่าดีกว่า เมื่ออุณหภูมิ สูงกว่าสามสิบองศาเซลเซียสนะคะ สาร P ค่ะละลายน้ำได้มากกว่า นะคะ น้ำได้ มากกว่าเนี่ย เรียบร้อยถ้าตอบแบบนี้เนี่ยนะคะน่าจะได้คะแนนเยอะนะคะลูกเพราะว่าเปรียบเทียบนะคะมันมีอยู่สองสารเราก็ควรจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะคะไม่ใช่บอกว่า ทั้งสองสารมันละลายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะอันนี้ก็ แทบไม่รู้เลยว่าองศาอะไรเท่าไหร่ละลายได้เท่าไหร่หรือใครละลายได้ดีกว่าหรือใครละลายได้น้อยกว่านะคะอ่ะโอเค คำถามข้อที่ห้าถามว่า ถ้าเพิ่มอุณหภูมิให้สูงกว่าเก้าสิบองศานักเรียนคาดว่าความสามารถในการละลายของสารทั้งสองจะแตกต่างกันอย่างไร นะคะถ้าเพิ่มอุณหภูมิให้สูงกว่า เก้าสิบ เพราะว่าตอนนี้นะคะทั้งคู่มันหยุดอยู่ที่ เก้าสิบ องศาทีนี้ถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยนะถ้าเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไปอีกนักเรียนคิดว่าการเดินทางของกราฟเนี่ยนะคะมันจะไปมันจะไปไปในแนวทางอย่างไรนะคะ อ่ะถ้าเราเดาเนาะเราก็คิดว่าสาร P ก็น่าจะโด่งขึ้นเลยแหละนะส่วนสาร Q ก็อาจจะค่อยๆนะคะค่อยๆเนาะน่าจะประมาณนี้นะคะเป็นการคาดเดา เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่านะคะ ถ้ามากกว่า เก้าสิบ องศาขึ้นไปเนี่ยนะคะครูเดาว่าสาร P น่าจะทำละลายนะน่าจะละลายน้ำได้ดีกว่าสาร Q ค่ะอ่าครูก็ตอบไปนะคะ ครูก็ตอบว่าคาดว่านะคะ คาดว่า สาร P นะคะ จะละลาย น้ำได้ มากกว่าสาร Q ค่ะนี่เราคาดการณ์นะลูกมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะเรายังไม่ได้ทดลองนะคะ โอเค โอเคค่ะวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะขอให้เรียนทุกคนที่เรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะตั้งใจนะคะ ทำงานส่งคนที่ยังค้างงานอยู่นะคะนักเรียนก็ ทำส่งมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าถ้าช่วงนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้เจอกันนะคะแบบ เจอครูในในห้องนะคะ แบบไลฟ์สดนะคงคงไม่ได้เจอนะคะเพราะว่าครูก็ต้องสอนที่โรงเรียนนะคะก็จะมีแต่คลิปแบบนี้แหละนะคะที่เป็นคลิปที่ครูอัดไว้ก่อนหน้านะคะเพราะฉะนั้นครูก็อาจจะไม่ได้เคี่ยวเข็ญหรือกวดขันนักเรียนเท่าที่ควรเนาะนะคะนักเรียนก็ต้องรู้หน้าที่นะคะอะไรที่ขาด หรือไม่แน่ใจนะคะว่าค้างงานวิชาไหนบ้างนักเรียนก็ถามคุณครูเขาได้เลยนะคะคุณครูเขาไม่หวงหรอกนะลูก แล้วก็ใครที่ยังไม่สอบนะคะก็ตามสอบด้วยนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ